สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็คือพี่สอนทางด้านของการหาโทเค็นหินสีฟ้าหรือ Bluestone ไปแล้วครับ คลิปนี้เราจะมาสอนปั๊มเหรียญซากุระโทเค็นเพื่อแลกของรางวัลสำหรับสายฟรีนะครับผมมันอาจจะดูยุ่งยากครับ แต่ตั้งใจฟังสักนิดหนึ่งก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย อ่าเดี๋ยวพี่วางตัว ไอ ไว้ให้นะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าหายังไงให้เยอะนะครับผมเล่นยังไงให้เยอะบางคนลงไปสองได้สองอันสี่อันนะครับมันก็น้อยใช่ไหมอ่ะดูนะครับเหรียญซากุระโทเค็นซากุระเรามีอยู่แค่สี่อันนะไอ้ห้าสิบห้าสิบสองอันนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมอ่าคือเราจะปั๊มให้เป็นประมาณสักอืมหกสิบเจ็ดสิบเลยเอาร้อยกว่าละกันเนาะตานี้นะครับผมก็ขั้นตอนการแรกครับสำหรับสายฟรีก็ต้องเอาโทเค็นซากุระตัวนี้นะครับผมนี่นี่นี่ไอ้สีม่วงๆเนี่ยอ่ะเนี่ยเหรียญซากุระตัวนี้มาแลกตรงนี้นะครับผมซึ่งมันยุ่งยากนะมันไม่ได้เอาโทเค็นตรงนั้นมาแลกนะโทเค็นสีฟ้าใช้เพื่อผลิตพลังงานนะครับผมโอ้นี่คือเกม Free Fire สำหรับเด็กนะครับผมอ่ะกด check in ไปก่อนรับมาหินสีฟ้านะครับผมอ่ะยังมี quest อยู่ตรงทางด้านสีเหลืองๆแถบแฟ้มสีเหลืองด้วยสามารถกดรับเหรียญซากุระได้ในนี้นะครับมีเข้าเกมลงเล่นสองเกมแล้วก็สังหารศัตรูสามคนแล้วก็เล่นแปดสิบนาทีถือว่าเยอะเลยนะครับผมก็ประมาณสักอ่าสิบป่ะประมาณสิบนะครับผมอ่ะสิบแปดวันก็ได้ชุดแล้วนะสำหรับสายฟรีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสิบเอ็ดอันสิบเอ็ดอันอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมแต่สำหรับคนที่อยากได้เร็วได้อยากไปโชว์ความเท่อยากได้เหรียญเยอะๆนะครับผมดูคลิปนี้เลยครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับผมอย่าลืมแชร์ลงกลุ่มให้พี่ด้วยนะครับผมมาให้เรายึด town hall เป็นหลักนะครับผมพี่บอกเลยเน้นย้ำนะครับผมต้องเอาคอนกรีตหรือแผ่นไม้เนี่ยที่รับจาก quest ประจำวันเนี่ยมานะครับผมมาอัพให้เป็นเวลสูงสุดก็คือเวลแปดหรือเวลเจ็ดก็ไม่รู้นะลืมไปแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็มามองที่ตรงนี้นะครับผมก็คือกดได้ทุกอันเลยนะครับผมเมื่อต้องการอัพ town hall อ่ามันมันต้องการให้เราอัพ town hall เป็นเวลหกนะครับผมอ่าแล้วทำยังไงถึงจะอัพได้ล่ะเราก็ต้องผลิตพลังงานทั้งหมดสี่โรงงานไอ้สามโรงงานก่อนนะครับผมก็คือการเอาโทเค็นหินสีฟ้าเนี่ยหรือ blue blue bluestone เนี่ยอ่ะเอามาอัพนะครับผมก็กดเพิ่มเร่ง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 ไปเลยนะครับผมเนี่ยเร่งประมาณเนี้ยเร่งเร่งเร่งไปเลยนะครับผมเนี่ยสามโรงงานเนี่ยเร่งไปเลยนะครับผมค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับผมกดไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเร่งเร่งเร่งให้มันเยอะที่สุดนะครับผมอ่ะแล้วเร่งเพื่ออะไรอ่ะเร่งเพื่อให้มันผลิตพลังงานพวกเคมีพวกไฟฟ้าพวกทองครับแล้วก็นำมาขายนะครับผมเนี่ยศูนย์ศูนย์ควบคุมกลางเห็นปะอ่าถ้าเกิดเรามีเยอะใช่ไหมเนี่ยพี่ทำเก็บไว้แล้วก็ผลิตของเดี๋ยวเราจะไปโรงงานแปรรูปต่อนะครับผมท้ายคลิปนะอ่ะทำไมต้องทำมันยุ่งยากนะแต่จริงๆก็ฟังนี่มันจะมี quest เมื่อเรา town hall ไอตัวโดมอันนั้นน่ะเราอัพเวลเยอะมันจะมี quest ให้เราเยอะนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมีเกียรติยศให้แล้วก็ยังมีแผ่นคอนกรีตที่หายากนะครับหรือไอแผ่นน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยอ่ะให้เรากดเลยนะครับก็จะได้เหรียญตรงนี้ด้วยนะครับตาม quest ยิ่ง quest ยิ่งเยอะเราก็ได้เหรียญเยอะนะครับผมเอ้ย town hall ยิ่งเยอะเราก็ได้เออถูกแล้ว town hall เวลสูง quest ยิ่งเยอะแล้วเราก็ผลิตของไปขายเยอะๆเราก็จะได้เหรียญเยอะแล้วเราก็ได้เหรียญเกียรติยศเยอะแล้วก็ได้แผ่นไม้เยอะไอ้แผ่นคอนกรีตเยอะนะครับผมอ่ะและตอนนี้คือมันต้องการนะครับกล่องพยาบาลใช่ไหมอ่าเนี่ย extra เนี่ยก็คือเป็น quest มานะครับจากศูนย์ควบคุมกลางนะครับตัวนี้นะครับผมทำไงเราจะได้เหรียญเราก็ต้องกดเข้าไปสร้างให้มันนะครับผมก็คือเราก็มีของจากโรงงานมีทองกับไฟฟ้าใช่ไหมอะไรประมาณนี้อ่าดูกล่องพยาบาลใช้ทองกับใช้เคมีนะครับก็กดสร้างขึ้นมาแล้วก็มาขายตรงนี้ปึ้มแล้วก็ได้เหรียญครับประมาณนี้เลยทำไปเรื่อยนะครับผมเห็นไหมตอนแรกมีห้าสิบเก้าตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับผมก็ทำไปเรื่อยเลยนะครับผมอ่า ก็มากดเร่งตรงนี้นะครับผมเร่งเร่งเร่งอย่าเพิ่งไปอัพอ่าโรงงานนะครับให้เราอัพ town hall ก่อนนะครับผมไอตัวนี้เลยอัพแน่อัพเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเวลหกไปแล้วนะครับผมณตอนนี้นะครับผมก็ทำไปเรื่อยอ้าวแล้วถ้าทำยังไงถึงจะเอาแผ่นคอนกรีตมาได้นะครับผมมีสองกรณีก็คือ quest รายวันจากศูนย์ควบคุมกลางตรงนั้นเพื่อรับโทเค็นด้วยใช่ไหมยังไม่พอเพียงนั้นเรายังไปขโมยบ้านเพื่อนได้อีกนะครับผมอ่าเห็นไหม เมื่อ town hall เราเวลสูงเราก็สามารถสร้างโรงงานผลิตเหมืองได้อีกแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะสร้างวัตถุดิบได้เยอะเราก็จะขายเราจะได้เหรียญเยอะนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคไหมนี่เห็นไหมมันก็ปลดล็อกให้อีกแล้วโรงงานแปรรูปนะครับเดี๋ยวพี่คลิปต่อไปสอนงานโรงงานแปรรูปนะอ่าเราจะเหรียญเยอะนะครับผมอ่าซึ่งเหรียญโทเค็นซากุระนั่นเอง อ่า มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะตอนนี้คือโรงงานเราก็มีสี่อันแล้วก็คือทำไปเรื่อยมาต่อไปเราไปขโมยของบ้านเพื่อนกันนะครับผมแม็กให้เรากดได้นะครับคุณได้รับก็คือเพื่อนจะได้ของด้วยนะครับเราก็ไปขโมยของเพื่อนนั่นแหละส่วนแบ่งนะ อ่าเพื่อนเพื่อนพี่ไม่ค่อยมีนะครับผมก็กดเข้าไปส่วนควบคุมกลางของเพื่อนนะครับผมเราก็ไปขโมยก็คือ ใช้ของเรานั่นแหละให้เพื่อนไปนะครับผมก็จะทำการได้เหรียญด้วยนะครับผมวันละห้าคนก็วันละกี่เหรียญก็ว่ากันไปแล้วแต่ quest นะได้มาเจ็ดเหรียญนะครับผมอ่าเห็นไหมปั๊มได้เยอะเลยนะอ่ายังไม่พอนะครับเมื่อหมดแล้วเราก็ กระโดดไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับผมอ่ะก็กดนี่อันไหนแม็กมั่งเราก็กดนะครับผมเอ่อหาหา แม็กไม่กดก็ได้ อ่ะมาดู quest มันแล้วกันกดก็ดีขโมยซะหน่อยก็ดีอ่าขโมยมานะครับผมแล้วก็ เข้าไป ขโมยจาก ศูนย์ควบคุมกลางเหมือนกันแบบนี้เลยอ่ะพี่ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขโมยเรียบร้อยก็กดกลับมา อ่ะณตอนนี้คือเหรียญมีแปดสิบเจ็ดตอนแรกมาห้าสิบเก้า แปดสิบเจ็ดไปขโมยมาด้วยนะครับแปดสิบเจ็ดแล้วนะ อ่าโอเค เห็นไหมตอนนี้เราก็ คือคนที่มีหินสีฟ้านะครับผมอ่ะรับแป๊บนึงเขารับแป๊บนึงรับจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมได้อีกห้านะครับผมโอ้โหวันหนึ่งนี่แป๊บเดียวนะครับผมได้ประมาณหกสิบถึงอ่าห้าสิบถึงหกสิบนะ เหรียญนะครับผมอันนี้อย่าไปอัพมันนะครับผม ให้เรา ปล่อยไว้ก่อน สิ่งที่ควรอัพก็คือ ทางด้านของ town hall ให้สูงที่สุดนะครับ และตัวนี้ก็ค่อยว่ากันแล้วแต่ quest มันมาอ่ะ quest มันต้องการอะไร quest มันต้องการกล่องพยาบาลนะครับผมก็ นี่ดูนะครับณตอนนี้คือพี่วิวเจ็ดพันแต้มใช่ไหมเดี๋ยวดูกัน กดเข้าไปปุ๊บเห็นไหม เราก็ได้เห็นไหมขายเลยนะครับผมสำหรับคนที่ทำทิ้งไว้นะครับผมก็คือไปกดสร้างพลังงานมาเยอะๆนะครับผมแล้วก็มันสั่งอยากได้อะไรเราก็กดสั่งนะครับผมนี่มันอยากได้อ่าที่ซ่อมเกาะนะครับผมอ่าเราก็กดสร้างขึ้นมาเพราะเรามีพลังงานไฟฟ้าอะไรอย่างนี้แล้วนะครับผมก็กดให้มัน เราก็ได้เหรียญอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นี่เห็นไหมนี่มันอยากได้พลังงานไฟฟ้าอ่ะเราก็สร้างให้มันนะครับผมมันอยากได้สองอย่างแล้วก็ว่ากันไปนี่ แล้วเราก็จะได้แผ่นไม้ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยทำไปเรื่อยมันอยากได้อะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นไหม คือสิ่งสำคัญคือโรงงานทั้งหมดอ่ะคือเราต้องทำไว้เยอะๆนะครับผมประมาณ สามพัน วันนึงเอาประมาณอย่างละ สามพัน ก็ได้นะถ้ามีโทเค็นหินสีฟ้านะเราจะทำได้เยอะเลยนะครับผมอ่ะส่วนควบคุมกลางคือส่วนที่จะจ่ายเหรียญด้วยนะครับผมแล้วก็มี quest ประจำวันด้วยอ่ะมันต้องการอะไรอีกมันต้องการตัวนี้อ่ะเราก็ไปที่นี้แล้วก็กดเร่ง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 ให้มันเยอะที่สุดนะครับผมเห็นไหม อ่ะเร่งเร่งเร่งพลังงานให้เยอะที่สุดนะครับผมสักสิบครั้ง อ่ะมันต้องการอะไรอีกมันต้องการพลังงานไฟฟ้าเราก็กดเร่ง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 ให้มันอย่างเดียว อ่ะประมาณนี้เลยนะครับคุณได้รับคุณได้รับทีละสามร้อยนะครับผมโอเคไหมเออยิ่งมีโทเค็นเยอะก็ยิ่งดีนะครับผมโอเคไหม อ่าเร่งไปเรื่อยนะตอนนี้โอ้โหร้อยกว่าแล้วนะครับผมอ่าอ่าก็มันต้องการสร้างที่ซ่อมเกาะเราก็เลื่อนมาสักห้าแล้วก็สร้างนะครับผม แล้วก็ไปขายนะครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพูดถึง town hall กับโรงงานแปรรูปนะ โอเคไหมโอเคไหมครับผมถ้าอยากให้ทำก็เม้นต์มาหน่อยหน่อยนะหน่อยหน่อยหน่อยนะครับผมโอ้โหพูดผิดพูดถูก โอเคนี่สร้างมันอยากได้แบตเตอรี่เอาก็สร้างให้มันแล้วเราก็กดเราก็รับเหรียญเราก็ได้เหรียญเกียรติยศเราก็ได้คอนกรีตโอ้โห easy บอกเลย สิ่งเดียวคืออัพ town hall ให้สูงที่สุดที่นี้จะง่ายขึ้นนะครับผมอย่าลืมไปเก็บโทเค็นด้วยนะอ่าโทเค็นไม่ต้องใช้เยอะด้วยเห็นไหมยิ่งเวล town hall เยอะยิ่งเวลโรงงานเยอะมันก็จะผลิตพลังงานให้เยอะๆนะครับผมก็ชิวๆเลย อ่ะมันต้องการทองอีกแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับผมชิวๆเลยคลิปนี้ยาวเลยนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโหเหรียญแบบปั๊มเหรียญแบบเพลินอะเอาจริงๆเสมอของให้แลกปุ๊บเราแลกก่อนใครอะโอเคไหมนี่กดตูมเรียบร้อยนะครับผมพลังงานไฟฟ้าอีกแล้วพลังงานไฟฟ้าอีกแล้วได้เหรียญได้เหรียญเยอะมากดูร้อยสิบเอ็ดแล้วนะครับผมโอ้โหแป๊บเดียวจากห้าสิบเก้านะครับผม ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับ บอกเลยใครตามทันก็มานะครับผมบอกเลยที่หนึ่งนะครับผมบอกเลยแต้มเกียรติยศแต้มมีอยู่ประมาณหมื่นสองแปดนะครับผมเดี๋ยวเอาอีกนะครับผมเห็นไหมที่จริงพี่ก็แลกได้นะมีน้องบางคนบอกผมได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็พี่ก็ยังไม่แลกนะเดี๋ยวรอแลกพร้อมน้องๆนะวันที่หนึ่งนะแลกทีเดียวเพราะเราไม่รู้ว่าร้านค้าพรีเมียร์เนี่ยจะมีอะไรมั่งนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อ่า ชิวๆเลยนะครับผมอ่าก็ quest ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมีแผนที่ใหม่อ่าให้อัพโรงงานไฟฟ้าไม่อัพนะครับผมเดี๋ยวเราอัพ town hall ก่อนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน เพราะว่ามันจะมี quest เยอะมาก quest แล้วเราจะได้เหรียญเยอะมากนะครับผมโอเคไหม ก็ประมาณนี้เลยเหรียญนี่รับวันหนึ่งตก สามสิบสี่สิบ นะครับผมโอ้โหไม่ได้รับแค่วันละสิบเอ็ด สิบเอ็ดอะไรเงี้ยนะมันช้านะครับผมก็ชิวๆเนาะ ก็ประมาณนี้เลยต้องการทองก็อัพทองต้องการอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็คือมันจะสั่งมา อ่ะให้เราอัพ town hall นะครับหน้าเป็นเวลเจ็ดแล้วเวลสูงสุดนะครับผม อ่ะดูนะครับพอมันเป็นเวลสูงสุดปุ๊บยังไงต่อเราก็ไปโรงงานแปรรูปนะครับไปดูข้างล่างนี่ มันต้องการอะไรคือ quest มันจะมีมาให้เห็นไหม อ่าเด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมได้รับเหรียญห้านะครับผมโหดูดิคือ town hall ยิ่งสูงยิ่งมี quest เยอะนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยยังได้เหรียญได้คอนกรีตเยอะด้วยนะครับผมยิ่งมี quest มาเยอะเราก็ยิ่งทำเยอะโหหมื่นสามทันปะล่ะทันปะล่ะ ber สองทันปะล่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเหรียญก็เยอะประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมไปทำตามที่พี่บอกนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม